ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GTF Channel นะครับ ช่องที่มีแต่ความรู้แล้วก็ความบันเทิงให้กับพวกเรานะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทีนี้มาถึงหน่วยที่ 4 แล้วนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การพัฒนาสมรรถภาพทางกายนะครับของเรานะครับ วันนี้เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับว่า เราสามารถที่จะพัฒนาสมรรถภาพทางกายได้อย่างไรนะครับ รวมไปถึงความหมายแล้วก็ความสำคัญคุณค่าของการพัฒนาสมรรถภาพทางกายนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะครับ ความหมายของสมรรถภาพทางกายนะครับ ก็คือความสามารถของระบบต่างๆ ของร่างกายในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็มีประสิทธิผลด้วยนะครับ บุคคลที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดีนะครับ ก็จะประกอบกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้อย่างกระฉับกระเฉงโดยไม่เหนื่อยล้าจนเกินไปนะครับ ดังนั้นเรามีแบบทดสอบสมรรถภาพนะครับ เราสามารถที่จะหาดูได้นะ สามารถอ้างอิงได้เอาแบบนานาชาติ หรือว่าเอาแบบของไทยเรากรมพละศึกษาเราก็มีนะครับ เราสามารถที่จะทดสอบได้ตามแบบทดสอบนั้นเลยนะครับ เพื่อดูว่า เราเนี่ยมีสมรรถภาพทางกายในระดับไหนนะครับ เป็นไปตามวัยไหมนะครับ มีสมรรถภาพทางกายที่ดีหรือว่าไม่ดีนะครับ คุณค่าและความสำคัญของสมรรถภาพครับ มาดูคุณค่าและก็ความสำคัญของสมรรถภาพทางกายนะครับ ก็คือการออกกำลังกายเป็นประจำนะครับช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ คนที่มีสมรรถภาพทางกายดีนะครับ จะช่วยให้มีบุคลิกภาพที่ดีนะครับ ร่างกายได้สัดส่วนนะครับ มีความสง่างามคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงนะนักเรียนนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีสมรรถภาพทางกายดีจะเป็นผู้ที่สุขภาพดีนะครับทำอะไรต่างๆทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็มีประสิทธิผลที่สูงนะครับ กล้ามเนื้อ ตอนล่างนะครับ มีความสำคัญในการป้องกันโรคปวดหลังอย่างดีนะครับ ถ้าออกกำลังกายตั้งแต่วัยเด็ก ๆ เลยเนี่ย ตั้งแต่ช่วงเด็ก ๆ จะทำให้ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยแข็งแรงได้นะครับ แล้วก็ป้องกันอาการปวดหลังได้นะครับ การออกกำลังกายเป็นการพัฒนาสมรรถภาพที่ดีนะครับ โดยจะต้องอยู่ในการควบคุมน้ำหนักตัวที่ดีด้วยนะครับ การออกกำลังกาย เป็นการป้องกันโรคหัวใจวายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือสรุปแล้วการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ การออกกำลังกายก็ทำให้จิตใจของเราร่าเริงแจ่มใส แล้วก็ไม่เครียดนะครับ ไม่หมกมุ่น ดังนั้น ประโยชน์ของการออกกำลังกายมีเยอะแยะมากมายนะครับทำให้ระบบต่างๆของร่างกาย ทำงานได้ตามปกตินะครับ อวัยวะต่างๆของร่างกายก็ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ถ้าเราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่างน้อย 3 วันวันละ 30 นาทีนะครับ นักเรียนหรือถ้านักเรียนสามารถที่จะมีพฤติกรรมการออกกำลังกายที่ดีนะครับ วางตารางของการออกกำลังกายได้ ทุกวันอย่างเงี้ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับทำให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทีนี้มาดูเกณฑ์สมรรถภาพทางกายครับมาดูว่าองค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือพละหรือว่ากำลังของกล้ามเนื้อนะครับกำลังของกล้ามเนื้อจะมีแบบทดสอบอยู่นะครับ พละกำลังกล้ามเนื้อนะครับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความอดทนความเร็วความคล่องตัวนะครับสมดุลหรือว่าการทรงตัวการประสานสัมพันธ์ระหว่างกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบสั่งการหรือว่าระบบสมองนะครับแล้วก็เวลาปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายกับสมองนะครับอันนี้คือองค์ประกอบของการ ทดสอบสมรรถภาพนะครับเกณฑ์สมรรถภาพทางกายนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูการพัฒนาสมรรถภาพทางกายครับทำได้ยังไงบ้างนะครับ หนึ่งก็คือการสำรวจเองนะครับสำรวจร่างกายของตัวเอง ว่าร่างกายของเรามีความสมบูรณ์แข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะฮะจิตใจของเรานะครับมีระเบียบวินัยในตนเองไหมมีความเชื่อมั่นไหมมีแรงจูงใจมีความพร้อมไหมมีความสามารถในการตัดสินใจเพื่อที่จะพัฒนาไหมนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาเล่นกีฬาหรืออะไรเนี่ยเราจะมีความอายมีความไม่กล้าอยู่นะครับ ดังนั้นให้พวกเรามีความมั่นใจนะครับนักเรียน นะการออกกำลังกายไม่ว่าเราจะเล่นเก่งหรือไม่เก่งนะครับมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเราให้คิดถึงประโยชน์ต่อร่างกายที่เราจะได้รับนะครับ ด้านสังคมนะครับ ก็คือเป็นการสร้างความสัมพันธ์หรือว่าสื่อสารกับผู้อื่นนะครับที่ดีขึ้นนะครับถ้าเกิดเรามีการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นนะครับในด้านการออกกำลังกายนะครับเราก็จะมีการสื่อสารที่ดีขึ้นนะครับ มาวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยนะครับ ก็เรา วิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยของสมรรถภาพของเรานะครับเพื่อ เป็นทิศทางในการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาพฤติกรรมของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับนักเรียน หลักการก็มีแค่การวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์เสร็จปุ๊บกำหนดทิศทางแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาพฤติกรรมครับอย่างเช่นเราอาจจะมีกำลังของกล้ามเนื้อยังไม่พอนะครับเราก็ไปดูว่าเราสามารถที่จะพัฒนานะครับกำหนดทิศทางได้ว่าเราจะพัฒนาปรับปรุงกล้ามเนื้อของเราได้ยังไงนะครับเพื่อให้เรา มีสุขภาพมีสมรรถภาพที่ดีขึ้นนะครับ ความคล่องตัวนะครับบางทีเราอาจจะมีความคล่องตัวไม่มากนะครับเรามีวิธีการพัฒนาความคล่องตัวของเราได้ยังไงความสมดุลของร่างกายบางคนอาจจะ ร่างกายอาจจะยังไม่สมดุลมากนะครับการทดสอบสมรรถภาพก็เลยยังไม่ดีแล้วเราจะสามารถพัฒนาได้อย่างไรนะครับดังนั้นการวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยของตัวเองเพื่อกำหนดทิศทางแล้วก็สามารถปรับปรุงพัฒนาตัวเองได้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ กำหนดปัญหาและพฤติกรรมสุขภาพเป้าหมายอย่างเช่นเราอาจจะวิเคราะห์ตัวเองนะครับว่า ปัญหาของเราคืออะไรนะครับแล้วเราก็ต้องตั้งเป้าหมายว่า เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงบ้างอย่างเช่นเราอาจจะไม่ชอบออกกำลังกายนะครับชอบเหนื่อยอาการขี้เกียจมาแล้วนะครับเราก็เลือกกิจกรรมการออกกำลังกายแบบเบาๆซะก่อนนะครับแล้วก็ตามความถนัดนะครับบางคนขี้เกียจ เราก็เลือกอันที่เบาๆก่อนนะครับสบายๆที่เราทำแล้วเรารู้สึกสบายใจแล้วเราไม่มีความคิดว่าเราต่อต้านนะครับ ไม่มีเวลาออกกำลังกายตอนเช้านะครับก็เลือกออกกำลังกายตอนเย็นนะครับอย่างน้อยวันละ30นาทีก็ยังดีนะครับ ต้องการเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงเราก็ต้องหมั่นฝึกซ้อมนะครับกีฬาตามความถนัดความสามารถนะครับอย่างพี่ออยอย่างเงี้ยที่เขาไปอยู่ที่โรงเรียนกีฬานะครับคือเขามาซ้อมที่โรงเรียนทุกวันเลยนะครับซ้อมคน2คนเขาก็ซ้อมนะครับสุดท้ายแล้วด้วยความมีระเบียบวินัยด้วยการมีเป้าหมายที่ดีนะครับทำให้เขาสามารถที่จะไปสู่เป้าหมายของเขาที่เขาวางไว้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นแบบอย่างที่ดีที่มีอยู่ใน สังคมเรานะครับ ดังนั้นดูปัญหาของตัวเองให้ดีรู้จักคิดวิเคราะห์ว่า ปัญหาของเราคืออะไรนะครับแล้วก็เราจะแก้ปัญหานั้นได้ยังไงนะครับแล้วก็ออกแบบนะครับ การเลือกเทคนิควิธีในการวางแผนปรับปรุงตัวเองนะครับก็เป็นส่วนสำคัญนะครับก็คือเลือกเทคนิคปรับปรุงพัฒนาตนเองก็ควรจะเลือกวิธีที่ง่ายแล้วก็สามารถปฏิบัติได้เพราะว่าสิ่งไหนที่มันยากเกินไปร่างกายของเราหรือว่าจิตใจของเราจะเกิดการต่อต้านโดยอัตโนมัตินะครับดังนั้นเลือกวิธีที่เราคิดว่าเราทำได้ ง่ายแล้วก็เป็นวิธีที่เราโอเคกับมันเรารู้สึกชอบกับมันนะครับ อาจเป็นวิธีเดียวก็ได้หรือหลายๆวิธีก็ได้นะครับ วางแผนปรับปรุงและพัฒนาตนเองนะครับกำหนดตารางการออกกำลังกายนะครับจัดเตรียมสภาพแวดล้อมนะครับกำหนดวัตถุประสงค์เป้าหมายขจัดปัญหาเรื่องอุปสรรค ของการพัฒนานะครับสิ่งที่ไม่ดีอบายมุขนะครับสิ่งเสพติดพวกนี้เอาออกไปเลยนะครับมันเป็นสิ่งที่ขัดขวางการออกกำลังกายของเรานะครับชวนให้มีเพื่อนร่วมกิจกรรมด้วยก็จะทำให้พวกเรารู้สึกว่าเรามีเพื่อนเราไม่ได้อยู่คนเดียวการ เล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายถ้าเล่นหลายๆคนก็จะสนุกนะครับก็จะมีความสุขนะครับดังนั้นเราสามารถที่จะเลือกสรรกิจกรรมที่ทำให้เราปรับปรุงแล้วก็พัฒนาสมรรถภาพของตัวเองได้นะครับตามความชอบของเราเลยนะครับมีหลากหลายกิจกรรมมากเลยให้เลือกนะครับอย่างเช่นนักเรียนอาจจะชอบเล่นกีฬานะครับบางคนชอบเล่นกีฬาอาจจะเลือกเลยครับในโรงเรียนของเรามีบาสเกตบอลมีฟุตซอลมีปิงปองมีแบดมินตันให้มีตะกร้อให้พวกเราก็เลือกตามความชอบของพวกเราหรือบางคนอาจจะไม่ชอบเล่นกีฬาพวกนี้อาจจะชอบวิ่งจ็อกกิ้งนะครับชื่นชมธรรมชาติหรือชอบปั่นจักรยานอย่างเงี้ยเราก็เลือกได้เลยครับเพราะว่าการออกกำลังกายหรือว่าการเพิ่มสมรรถภาพทางด้านร่างกายของเราเนี่ยทุกๆอย่างนะมีประโยชน์กับร่างกายเราหมดเลยนะครับ การฝึกครับ การฝึกเพื่อพัฒนาสมรรถภาพทางกายก็คือใครที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนและก็ต้องการที่จะฝึกฝนตัวเองนะครับเราควรจะใส่ใจกับระเบียบวินัยและก็ดูในเรื่องของความถี่ของการฝึกนะครับว่าอย่างน้อยเราควรจะมีเวลาในการออกกำลังกาย 3-5 วันนะครับไม่น้อยกว่า 30 นาทีนะครับความเข้มของการฝึกว่าเราสามารถที่จะฝึกหนักได้แค่ไหนนะครับถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนแล้วเรา มีเส้นชัยอยู่แล้วนะครับเราก็พยายามไปถึงเส้นชัยนั้นให้ได้โดยที่ร่างกายของเราจะไม่รับภาระหนักนะครับต้องบอกก่อนว่าอย่าฝืนตัวเองนะครับบางทีการออกกำลังกายมากเกินไปก็จะทำให้กล้ามเนื้อฉีกขาดได้นะครับก็อย่าฝืนตัวเองนะครับ การฝึกควรตระหนักถึงความพอดีนะครับอย่างที่บอกว่าอย่าฝืนนะครับยึดอัตราการเต้นของหัวใจเป็นหลักนะครับซึ่ง ควรอยู่ระหว่างร้อยละ 60-90 ของอัตราการเต้นสูงสุดของหัวใจนะครับถ้าเราเหนื่อยเราก็พักนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วเราพอเราพักนะครับอย่าฝืนตัวเองนะครับ ระยะเวลาในการฝึกนะครับการฝึกก็ต้องอบอุ่นร่างกายก่อนใช่ไหมฮะก็ใช้เวลาประมาณ15นาทีนะครับถึงชั่วโมงนึงก็ได้นะครับในการที่จะอบอุ่นร่างกายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราลงไปเล่นเลยอย่างเงี้ยร่างกายของเราอาจจะรับไม่ไหวนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ยืดเส้นยืดสายก่อนนะครับกล้ามเนื้อของเรายังไม่พร้อมเรามันอาจจะเกิดปัญหาของกล้ามเนื้อฉีกขาดตามมาได้นะครับซึ่งถ้าเราได้รับอาการบาดเจ็บเนี่ยการที่เราจะออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นควรจะดูแลตัวเองด้วยนะครับอย่าลืมวอร์มอบอุ่นร่างกายนะครับ warm up แล้วก็พอออกกำลังกายเสร็จเราก็ต้อง warm down ด้วยนะครับ warm down ยืดร่างกายทำให้ร่างกายของเราค่อยๆเย็นลงนะครับแล้วก็อย่าอาบน้ำทันทีหลังจากที่ออกกำลังกายหนักๆนะครับ รูปแบบของการออกกำลังกายครับก็คำนึงถึงการใช้กล้ามเนื้อใหญ่นะครับความต่อเนื่องของกิจกรรมเป็นจังหวะบอกแล้วว่าการออกกำลังกายถ้าเราต้องการเน้นสมรรถภาพของเราจริงๆนะครับก็คือการที่เราจะต้องทำอย่างต่อเนื่องและมีวินัยนะครับในการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ใช้ออกซิเจนแบบธรรมชาติก็คือเราพยายามไปออกกำลังกายในสวนสาธารณะซึ่งในบ้านเราเนี่ยสภาพอากาศถือว่ายังดีมากนะครับดีกว่าในเมืองมากเราเลือกออกกำลังกายได้เลยนะครับเพราะว่าบรรยากาศของ ธรรมชาติของแถบบ้านเราก็คือดีมากๆนะฮะ ประเภทของการพัฒนาสมรรถภาพทางกาย มีหลายประเภทนะครับนักเรียนเลือกได้เลยหลังจากที่นักเรียนทดสอบสมรรถภาพของตัวเองและนักเรียนประเมินตัวเองแล้วว่าเราอาจจะยังขาดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับเราก็อาจจะดันพื้นนะครับนอนยกตัวขึ้นแล้วนับจำนวนครั้งหรือว่าซิทอัพนั่นแหละครับนะครับ ฝึกอย่างน้อย สัปดาห์ละ3วันก็ได้นะครับ 6-8 สัปดาห์ก็จะเห็นผลนะครับไม่ใช่ว่าทำวันเดียวแล้วจะเห็นผลเลยนะครับการออกกำลังกายร่างกายของเราจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าเรามีระเบียบวินัยที่ดีร่างกายของเราก็จะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ มาทดการพัฒนาสมรรถภาพทางความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับระบบหายใจระบบไหลเวียนโลหิตก็แนะนำให้เป็นการวิ่งนะครับใครที่ผลทดสอบสมรรถภาพ เกี่ยวกับความอดทนของกล้ามเนื้ออาจจะยังไม่ดีพอนะครับก็ควรจะฝึกวิ่งนะครับวิ่งจ็อกกิ้งนะครับแรกๆก็เอาระยะใกล้ๆก่อนนะครับ อย่าหักโหมนะครับไม่งั้นกล้ามเนื้อจะฉีกขาดนะครับแล้วก็ค่อยเพิ่มระยะจนกว่าเราจะ มีผลการทดสอบที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ทดสอบความอ่อนตัวของร่างกายนะครับก็ลองยืดกล้ามเนื้อในท่าต่างๆนะครับ การก้มตัวฝึกกายบริหารนะครับหมุนข้อต่อในร่างกายนะครับ การ เพิ่มความเร็วนะครับก็ลองวิ่งเร็วดูนะครับวิ่งจ็อกกิ้งวิ่งยาวๆนะครับก็ลองวิ่งเร็วในระยะ 50-100 เมตรนะครับ การเสริมสร้างพลังกล้ามเนื้อก็คือยืนกระโดดไกลนะครับยืนกระโดดสูงนะครับการเพิ่มความคล่องตัวก็คือการวิ่งซิกแซกอันนี้คือรูปแบบของการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของเรานะครับเราสามารถที่จะใช้ในการที่จะ หลังจากอบอุ่นร่างกายแล้วก็ใช้วิธีการนี้นะครับในการเพิ่มสมรรถภาพทางกายของเราก่อนที่เราจะเล่นกีฬาก็ได้นะครับ ถ้าเราเลือกชนิดกีฬาที่สามารถที่จะออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูประสิทธิผลและการปรับปรุง พัฒนาตนเองนะครับ การเลือกเทคนิควิธีการปรับปรุงพัฒนาตนเองนะครับ เราก็จะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยนะครับ ลองผิดลองถูกถามคุณครูหรือว่าเพื่อนผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะครับ หรือว่าเรียนแบบจากบุคคลต้นแบบนะครับ เราสามารถดูจากชีวประวัติของนักกีฬาที่เขาเก่งๆได้เลยนะครับ ว่าเขาทำยังไงบ้าง เขาถึงจะเก่งขนาดนั้นได้นะครับ เราก็พยายามฝึกแล้วก็มีระเบียบวินัยนะครับ สำหรับการ พัฒนาสมรรถภาพนะครับ การพัฒนาสมรรถภาพ ทางกายของเรานะครับ วันนี้ก็คงจะ จบเพียงเท่านี้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวคุณครูจะมอบรหัสนะครับ รหัสในการสอบให้กับพวกเรานะครับ ในหน่วยนี้นะครับ งั้นครูดูรหัสก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง รหัสในการสอบหน่วยที่ 4 นี้นะครับ ก็คือ 4545 นะครับ 4545 นะครับ นักเรียนหลังจากที่รับชม จบแล้วนะครับ ก็ขอให้ทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะครับ จริงๆก่อนที่เราจะดูคลิปเราก็ทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะครับ ดังนั้นก็ให้ทำนะครับ เพราะคุณครูจะเก็บคะแนนในแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ก่อนเรียนหลังเรียนคุณครูก็จะมาเปรียบเทียบว่า ก่อนเรียนนักเรียนเป็นยังไงบ้าง หลังเรียนนักเรียนเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาความรู้ความสามารถของเราในลำดับต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ 4545 รหัสในการสอบหลังเรียนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามแล้วก็รับชมคลิปใหม่ๆที่คุณครูอาจจะอัพขึ้นให้เรื่อยๆนะครับบอกแล้วนอกจากความรู้นะครับ ก็จะมีความบันเทิงนะครับ ถ้าคุณครูมีเวลามาคืนคุณครูก็จะทำคลิปบันเทิงบันเทิงให้กับพวกเรานะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืม เรียนออนไลน์นะครับ ตามเวลาที่คุณครูนัดด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพวกเรามากเลยนะครับ ที่รับชมจนจบวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ